สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ก็มีของดีมาฝากนะครับครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ เด็ดๆครับสำหรับตัวเลขครับเมืองนอกครับมาจากเมืองนอกครับเพิ่นส่งมาแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับต่องวดไปเลยเนาะครับเนาะครับ ครับงวดที่แล้วก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่เนาะครับเนาะครับ ผู้ใดเต็มๆก็มีแหละครับสำหรับตัวเลขครับ ก็เขามาเรื่อยๆแหละครับสำหรับตัวเลขของหลานชายเมืองอิสราเอลครับตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับเอามาฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนครับขอให้ลำๆรวยๆทุกผู้คนเด้อครับเด้อครับ ครับ คลิปนี้เป็นของ รัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับสนับสนุนลอตเตอรี่เด้อครับเด้อครับไปหาเบิ่งครับลอตเตอรี่ ครับ ครับนี่เป็นงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วของหลานชายส่งมาเนาะครับเนาะครับสำหรับงวดนี้มันก็ส่งมาแล้วครับ โทรศัพท์กัน ครับสำหรับงวดนี้เพิ่นส่งมาแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลข ก็เป็นเลขครับ สุดต่องวดแหละครับเป็นสุดเต็มเนาะครับเนาะครับ อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขงามๆครับ จาก เมืองอิสราเอลล่ะครับของหลานชายเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นบ่เคยหลุดล่ะครับ บ่คำว่าหลุดนี่บ่มีครับ หายากอยู่เนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลข ครับเพิ่นส่งมาแล้วตอนนี้ครับ ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อเอามาฝาก เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนพ่อแม่พี่น้องให้ ครับให้พิจารณาเบิ่งครับหาเบิ่งครับลอตเตอรี่เด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดก็ผ่านเด้อครับเด้อครับ ผู้คัดผ่านไปเลยเนาะครับเนาะครับครับสำหรับงวดที่แล้วของ หลานชายเมืองอิสราเอลให้มากครับ กับเพิ่นให้ไปบนล่างครับ ชุดชุดเต็มเนาะครับเนาะครับชุดเต็มเพิ่นให้ไปบนล่างครับ บนเพิ่นให้วิ่งวิ่งไปที่หนึ่งกับสี่ครับ สำหรับบน ครับ หนึ่งกับสี่เนาะครับเนาะครับกับมาสี่ครับสำหรับบน ครับสำหรับล่างเพิ่นให้ไปที่สามครับ ขามาสามเต็มเต็มแล้วครับ สำหรับเลขจับคู่ของเพิ่นสำหรับบนเด้อครับเด้อครับ สำหรับเลขบน บนเพิ่นจับไปที่หนึ่งสี่ สี่ห้า สี่ห้าสี่เจ็ด หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสองแปดแล้วครับ ก็งวดที่แล้วเลขที่ออกนะครับเนาะเลขที่ออกก็สามหนึ่ง สามหนึ่งเป็นเลขล่างครับ สี่ศูนย์ เอ้ยห้าศูนย์สี่ครับห้าศูนย์สี่ครับโทษที่ครับห้า ศูนย์ สี่ ห้าศูนย์สี่ครับเป็นเลขบนครับเอาเลขสามตัว เพิ่นกามาสี่ก็ถูกต้องแล้วครับสำหรับบนนะครับเนาะแต่ว่าจับคู่ครับ บ่ถึงครับ ก็สำหรับเลขล่างเพิ่นให้ไปที่สามครับ เพิ่นก็จับมาสี่คู่ครับบ่มากมายสำหรับล่าง มีล่างมีบนนะครับเด้อสำหรับเลขหลานชายเมืองอิสราเอลครับ สามศูนย์ก็เข้าสามหนึ่งเต็มๆนะครับเนาะตัวกลมพร้อมครับ บ่ได้กลมเองเด้อครับเด้อนี่ ครับเพิ่นกลมมาให้ก็กลมไปนำเพิ่นล่ะครับ ก็สามศูนย์ สามห้า สามเก้าครับเข้าสามหนึ่งครับบ่ต้องกลับครับ ตรงๆครับ งวดนี้ตรงๆล่างเป็นล่างครับ บนเป็นบนครับบนกับเป็น สี่ เนาะครับเนาะออกศูนย์สี่ ครับงามครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ สำหรับลอตเตอรี่หาเบิ่งครับหาเบิ่งลอตเตอรี่ไปครับเอา เข้ามาเบิ่งตัวเลข ต่องวดครับต่องวดไปเลยเนาะครับเนาะครับตัวเลขงามๆจากเมืองอิสราเอลครับ ส่งมาสดๆร้อนๆแล้วครับ ทางช่องครับ กำลังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะช่วงนี้ครับ ก็ได้ขอนำเพิ่นไปเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานเหตุการณ์อยู่เมืองอิสราเอลพุ่นล่ะครับ ครับ ก็เมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะครับเลขเมืองอิสราเอลเมืองนอกเมืองนอกครับเมืองนอก อิสราเอล ครับเอาไปโชคไปหมานไปล่ำไปรวยนะครับเด้อครับงวดวันที่หนึ่งแหละครับ วันที่หนึ่งนะครับเนาะวันที่หนึ่งครับ กรกฎาคม หกเจ็ดแหละครับ ครับสำหรับตัวเลขของหลานให้ไปที่บนรางคือเก่าครับ สำหรับเลขเล่ากับบ่หลายคู่ครับ เบิ่งไปงามๆเลยครับเด้อเลขสามตัวก็มีครับเพิ่นให้มาหลายอยู่ชุดนี้เลขสามตัว เพิ่นว่ามันจังรวยเร็ว ครับสำหรับบน บนหลานให้ไปที่ หนึ่งกับสี่ครับเลขออกมาแล้วครับหนึ่งกับสี่ เลขออกมาแล้วหนึ่งกับสี่จับคู่ หกคู่ครับมีอยู่หกคู่ ตัวแรกของเพิ่นก็หนึ่งสี่แล้วครับหนึ่งสี่นาะครับเนาะหนึ่งสี่ ก็เป็นหนึ่งหนึ่งแล้วครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ก็สี่สาม สี่สามเอางามๆหนึ่งหก หนึ่งหก สำหรับหนึ่งกับสี่นะครับเด้อเอาไปรูดเลยครับ หนึ่งเจ็ด สำหรับข้อรูดครับ รูดเลยหนึ่งเจ็ด สี่ห้า ตัวสุดท้ายครับตัวนี้แหละครับงามๆครับสี่ห้า ครับ อันนี้เป็นชุดบนนะครับเด้อครับชุดบน ชุดบนหนึ่งกับสี่ครับ มาเบิ่งชุดล่างครับล่างไปล่างเลยทีนี้ครับ ล่างเป็นล่างครับงวดที่แล้วครับ ล่างเพิ่นจับไปที่หกตัวเดียวครับ ครับหกเน้นๆนะครับเด้อครับ จับคู่ เลขจับคู่ กับหกหกแหละครับ จับคู่มาเพิ่นก็ให้หกหก แม่นสุดๆแหละครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น หกสอง หกสอง ตัวนี้พระเอกของเพิ่น หกสาม ครับอันนี้เป็น มีหก หกคู่มีห้าคู่ครับมีห้าคู่ หกเก้า บ่หลายบ่หลายครับชุดนี้งามๆครับ ตัวสุดท้ายหกเจ็ดครับ หลายเพิ่นก็กลมให้เนาะครับเนาะครับ เพิ่นกลมมาเฮาก็กลมไปครับเอามาเบิ่งเลขสามตัวครับสามตัวมันจังรวยเร็วเพิ่นว่า เลขสามตัว เราจับไปที่ เลขสามตัวจับไปที่ สี่หนึ่งเจ็ด เอาสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ สองห้าสาม สองห้า สาม หนึ่ง โอ้สี่ครับสี่สี่สี่ สี่หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ สอง สาม สี่ครับเอานี่สองสามสี่ครับทางสองเสียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับนำเสนอ ตัวเลขงามๆจากเมืองอิสราเอลครับเอามาตอนมาฝากครับหาเบิ่งลอตเตอรี่นะครับเด้อสนับสนุนรัฐบาลไทย ครับเงินภาษีสีบ่ได้ไปใส่นะครับเด้อครับ หวนกลับมาหาเฮาคือเก่าครับสนับสนุนนะครับเด้อ ครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นเพิ่นกลมไปที่ สำหรับตัวกลม อันนี้เป็นเลขเมืองนอกนะครับเนาะเลขเมืองนอกเมืองอิสราเอลนะครับเด้อครับ งวดวันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ บน เราจับไปที่ หนึ่งกับสี่ครับ หนึ่งกับสี่ สำหรับล่าง เด็ดเด็ดเลยครับหกตัวเดียว มาหกครับ กลม บนกลมไปที่ หนึ่งสี่ครับเอาตัวกลมนะครับเด้อสว่าลายสี่สาม หนึ่งเจ็ด ครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่สี่สามหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะครับสำหรับ ตัวกลมของเพิ่น แล้วกาล่าง เพิ่นกลมไปที่หก หกสอง ตัวเก่งของเพิ่นล่ะครับหกสาม หกสามหกเก้า ครับ ครับอันนี้เป็นทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขสามตัวเพิ่นกลมไปที่ สองสามสี่ สี่หนึ่งเจ็ดครับมาสี่หนึ่งเจ็ดครับแรง ส่องเชียงยาพาเลาะนำเสนอตัวเลขงามๆ เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี นะครับเด้อครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับเด้อครับแคปหน้าจอไว้แล้วครับ เอาไว้ถ้าเบิ่งครับ เอาไว้พิจารณาเนาะครับเนาะครับหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับครับ ครับตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับบนล่าง หนึ่งกับสี่ ล่างเป็นหกครับ ครับ เอา เอามาตอนมาฝากนะครับเด้อเลขเมืองนอกเมืองอิสราเอลครับ ครับครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับ ร่ำร่ำรวยรวยครับ โชคดีโชคดีสุขสุขคนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ